ใช่ครับวันนี้เป้าหมายเรา จะไปทางแยกอาเซียน แล้วก็จะไป เส้นทางที่จะไปพิษณุโลก อ่าแล้วก็ จะไปหาจุด ที่พักกันตรง อุทยานชาติ เขาค้อซึ่งเป็นหน่วยย่อยตรง บริเวณก่อนถึงทางเข้าผาซ่อนแก้วใช่ไหมพี่เก่ง
ใช่ครับ ขอคอสามครับ
อ่าเขาค้อสาม ตรงนั้นจะเป็น ทางหลวงหมายเลขแล้วผมจำไม่ได้แล้ว
สิบสองฮะ
สิบสองแล้วที่จะวิ่งเนี่ยฮะจากเพชรบูรณ์ไปพิษณุโลกเนี่ยแหละ เส้นทางสวยงามคลาสสิกเลย เดี๋ยววันนี้ จากตรงแยกใหญ่เนาะ แยกอาเซียนแยกอะไรตรงนั้นก็จะเริ่มขึ้นเขาช่วงเป็นคงเป็นช่วงบ่ายอ่ะที่เราต้องไปเจอกันมันนะนะ เดี๋ยววันนี้เช้าๆนี่กี่โลก็ไม่แน่ใจละประมาณสัก สักสักห้าสิบโลได้ไหม ภาคเช้าเนี่ย ตอนนี้ก็แวะร้านค้านะครับ แวะเติมพลังก่อนนี่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
สแกงามใต้จ้ะ
สแกงามใต้
จ้ะอันฝั่งนั้นสแกงามเหนือ
อ๋อฝั่งกันโน้นสแกงามเหนือนี่นี่อำเภออะไรเนี่ย
อ่ะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้อยู่อำเภอเมือง ทีมงานก็ สั่งข้าวกันแล้วส่วนผมนี่ข้าวเหลือแต่เมื่อวานนี้ กลัวมันบูดก็เลยไปซื้อไก่ระหว่างทางมาจ้อยด้วยเลยสบาย สวยงาม นี่ครับโอ้เจ้าของบ้านเป็นตำรวจเก่าใจดีนะ เสียบน้ำให้พวกเรามาพักก่อนชงกาแฟกินก่อน เอนหลังกันก่อนพักผ่อนกันก่อน นะก่อนจะเดินทางผ่าแสงแดดไป
สาวเราอยู่ที่
ได้กาแฟสักแก้วนี้น่าจะได้อีกสักห้าสิบโลนะ
ห้าโล
ห้าโล
ไปเรื่อยๆขึ้น
โอ
ขึ้น้เขาฮีโร่
นี่ครับเจ้าของบ้านเปิดบ้าน ต้อนรับเลยบอกมาพักก่อนชงกาแฟกินต้มน้ำร้อนไว้ให้อ๋อ
ไม่รู้ว่า
นะ
จังหวะว่างเข้าไปในไร่ต้มไก่
อ่า
อย่างนี้จังหวะ
นะเดี๋ยวมีโอกาสมาผ่านมาเนี่ยต้องถามหานะไปต้มไก่นะ เอาอะไรพี่ ร้านอะไร
ร้านขนมจีน สอดสาก
เอ้ยเขาขึ้นชื่อนะเพชรบูรณ์เนี่ย
ก็ลมเก่าลมสักเนี่ยร้านชาวบ้านอ่ะ
ปั่นกันไปปั่นกันมา เราก็มาถึง ถนนสายหลักที่จะออกเส้นสิบสอง ร้านข้างหลังนี่มีดีพี่เก่งพี่เก่งร้านนี้นี่ไหม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย ร้านนี้เนี่ย ขนมจีนเส้นสด ป้ากุล ต้นตำรับอาหารอร่อย ก่อนที่เราจะไปแยก ผ่านแยกอาเซียนแยกอะไรนี่เราจะแวะร้านขนมจีนตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ชาวบ้านเขาแนะนำมามีอยู่ร้านเดียวร้านตรงนี้แถวนี้ เมนูก่อนครับ แล้วชูครับกินอะไรครับวันนี้
วันนี้ขนมจีนน้ำยาป่าครับ มี
อ๋อ
มีมีมีตีนไก่ครับ แล้วมีไข่ต้มหนึ่งฟองครับ
อ๋อ จัดไป
จัดไป
พี่ป๊อกพี่ป๊อกอะไรเรนู
หนึ่งจานก่อนเลยปลาดุก
โอ้โห
แล้วก็น้ำพริก ถูกกะทิ
น่ะ ไงร้านนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยพี่เบิ้มพอจะบอกพิกัดได้ไหมเกิดขาจักรยานมาหลงมาแถวนี้
อย่าหา
<laughs>
ก็อ่าเส้นเส้นสิบสองแล้วกันครับผม
เส้นสิบสองนะ
ครับ เส้นสิบสองตรงข้ามปตทอะไรก็ไม่รู้เนี่ยปตทสาขาอะไรเนี่ย
อ่า เออ
เดี๋ยวผมดูพิกัดให้
อ่าตรงตรงร้านร้านนี้ ชื่อร้านขนมจีนป้ากุล เอ้าโอ้โห
ปตทหล่มสัก
อยู่ตรงไหน
น้ำหนาวครับ
น้ำหนาว
ตรงข้ามปตทหล่มสักน้ำขัดน้ำหนาว
อ่า ฝนตกฝนตก เดี๋ยวเราจะตรงไปทางพิษณุโลกนะครับ สายสิบสองเนี่ยยึดไปเลย เราจะผ่านสี่แยกอาเซียนนะครับ <laughs> แหมมันบอกซ้ายไปมาเลเซียขวาไปลาวตรงไปพม่า <laughs> ถ้าย้อนหลังก็ ลาวแล้วเวียดนาม ทะลุนี้ไปก็สักพักก็จะขึ้นเขาแล้วนะ ตอนนี้พี่เบิ้มก็ เล่นขนมจีนมาแล้วก็กำลังภายในกลับคืนสู่สภาพแล้ว หลังจากเสียพลังวัดไปในช่วงภาคเช้า
ปั่นมาแต่ไหนครับ
เข้าวันนี้เลยนะ
ครับ
ตามหมอก จับปะ
ครับพี่มาตั้งแต่ปทุมเลยเนี่ยมาเรื่อยๆใช่ปะ
ใช่ปทุมปทุมสระลีลพบุรีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อครับผม
จนมาถึงเนี่ยเดี๋ยวจะไปจบที่พิษณุโลกครับ แล้วก็นั่งรถไฟกลับ ไปอีกสองวันถึงพิษณุโลก เดี๋ยววันนี้ไปนอนบนก่อน
ตอนนี้ทางเขาทำทำเรียบร้อยยังอ่ะ
เรียบร้อยดีแล้วครับ
เรียบร้อยดีแล้วใช่ไหมเพราะว่าไปแล้วเดี๋ยวเจอทางทางที่จะลำบาก
ไม่ไม่ครับ
ไม่แล้ว
วังทองร้อยสามพิโลกหนึ่งสองหนึ่ง อันนี้แยกขวาก็ไปภูทับเบิกนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปทางนั้น เราจะไปพิษณุโลก อ่าพวกชาวทัวริงขาแข็งๆ ก็นิยมขึ้นปั่นไปภูทับเบิกนะครับข้างบนก็ไปกางเต็นท์หรือจะเลยเข้าไป อุทยานชาติภูหินร่องกล้าบ้านใหม่ร่องกล้าก็ไปได้ทั้งนั้น เส้นทางก็ชันนะครับ ตอนนี้ก็ แวะร้านค้าซื้อเสบียง มาม่าไข่มั่งอะไรมั่งเดี๋ยวจะไปกินข้างบนก็ระยะทางข้างบนอีกประมาณสัก สิบกว่าโลได้ไหมนะ ข้างบนมันที่เราจะไปหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาค้อผาซ่อนแก้วเนี่ย ก็อีกประมาณสักเดี๋ยวพี่เก่งเช็คระยะทางแป๊บนึง
สิบสามฮะ
สิบสามกิโล ก็จะเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นเขาแล้ว
โอ้โหดูความจัด
อ่า
นึกจะคิดอยากเลย
ข้อมูลบอกว่ามันก็ชัน แล้วก็สิบสามกิโลก็ช่วงนี้ก็น่าจะเก็บ
นี่บ่ายโมง
เก็บอยู่อันนี้บ่ายโมงนะโอ้เหลือเฟือเหลือเฟือยังไง
สามชั่วโมงให้เต็มที่นะ
ถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดฝนนะ จบเราเก็บ แล้วก็ซื้อเสบียงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเดินทางต่อครับ เดินทางกันต่อครับพี่น้อง ออกจากร้านค้ามาฝนลงมาอย่างหนัก ปั่นมานั่งอะไรเนี่ย วิ่งเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเลยพี่น้อง พ่อค้าดีใจผมนึกว่าลูกค้ามาแล้วที่ไหนได้มันหลบฝน หลบอยู่ร้านมะขามหวานแล้วนะชู
光芒不死王人也，松色间，日落琼色几个塞ཡིན།
เฮ้ยนี่มันฟอร์มแชมป์นี่หว่าพี่ ไอ้ฟอร์มแมนซิตี้
འདི དང སང སོ ཨེ
นี่ รถนี่มันฟอร์มแชมป์ไหมเนี่ย
གཏོང བ རེད། འདི བསམ སོ སོ
สวยงามมากครับเส้นทาง
ཡེ ཅོ བྱེད
ฟ้าหลังฝน สวยจริงครับเส้นนี้ ยามฝนตกแล้วสวยมาก
Empujen conmigo. Ah.
สวยงามครับเดี๋ยวอัดไปเลย
Unas veinte horas aproximadamente de empujar la bicicleta sin poder pedalear.
จะไหลไหลไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้จะเป็นทางหักศอกชันนะครับ อ่า ตอนนี้จานหน้าก็ลงมารอใบเล็กสุดแล้ว เดี๋ยวจานหลังก็จะปรับให้เหมาะสมกับรอบขาและกำลังขาที่มีอยู่
สวยครับบรรยากาศดี สวยงาม โค้ง
นี่ก็ชันเหมือนกันนะพี่น้อง อ่ามาถึงจุดที่สูง เห็นอยู่ไกลๆเนี่ยคือ วัดผาซ่อนแก้วครับ อ่าน่าจะถึงใกล้ที่กางเต็นท์แล้ว น่าจะถึงใกล้ถึงแล้วล่ะ ยอด อากาศมันดีไงไม่ร้อนไงแล้วมี ธรรมชาติสวยงามคือหมอกขึ้นมาหลังฝนตกไง ปั่นยังไงก็สบาย ทางถามว่าชันไหมมันก็ชันอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะไม่เหมือนขุนเขาทางภาคเหนือ
别叫那里你的门，吃那些就是
อีกหนึ่งชุดครับ
罗为人子就别个这点高送耶。茶莫郎给做的方，花无几了，给子人们忘记给风干送耶。
อีกหนึ่งชุดใหญ่ โอ้ ถึงแล้วครับ ที่ เป็นอุทยานที่เราจะมาพักกัน เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ฝั่งกันโน้นนะเดี๋ยวต้องไปกลับรถ ข้างหน้าโอเคแล้ว อ่า หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาค้อ ผาซ่อนแก้ว ผมก็มาถึงในเวลา สิบห้านาฬิกา เดี๋ยวจะเข้าไปติดต่อเจ้าที่อุทยานข้างในจะขอพักแรมกางเต็นท์ ส่วน ทีมงานก็กำลังไต่ระดับขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนเลยดีกว่า อ่านะครับตอนนี้เราก็เจอน้องที่เขา เป็น แฟนเขาเป็น เจ้าที่อยู่ที่นี่นะครับมาเป็นหัวหน้าที่นี่อ่ะ เดี๋ยวคือเราขออนุเคราะห์สถานที่ที่ กันฝนได้อ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันทีนี้เขากำลังจะประสานทางหน่วยหน่วยใหญ่อยู่นะครับว่า จะสามารถ เปิด อะไรให้เราพักอ่ะที่มันไม่โดนฝนอ่ะ จะเป็นศาลา อเนกประสงค์หรืออะไรเงี้ยฮะ ตรงนี้ก็ ตัวที่ทำการนะครับ ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนี่ก็โอเคอยู่นะ นี่กางเต็นท์เอาตรงนี้ได้ ห้องนงห้องน้ำมีนะฮะ อันนะฮะ
ด้านด้านนู้นจะเป็นหอประชุมอะค่ะ
ครับ
หอประชุมสำหรับให้พี่พวกพี่กางเต็นท์นะคะ น่าจะได้ประมาณสี่หลังได้อยู่
อ๋อ
แล้วก็ด้านล่างจะเป็นห้องน้ำอะค่ะ เดี๋ยวจะมีเอ่อพนักงานเปิดไฟ
อ๋อ อ๋อน้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชื่อก้อย หนูเป็นภรรยาหัวหน้าหน่วยที่นี่
อ๋อน้อง โอ้เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวภรรยาเอ้ยเป็นหัวหน้าหน่วยจะกลับเข้ามาไหมครับเนี่ย
อ๋อมาค่ะ น่าจะวันที่สิบสาม
เอ้าวันนี้ไม่เข้าเหรอ
พอดี พอดีเข้าป่าลาดตระเวนออกตรวจอะค่ะ
อ๋อมีอยู่กี่คนครับเนี่ยเจ้าที่ที่นี่
ตรวจกัน ตอนนี้มีอยู่สามคนแต่ว่าลงไปปฏิบัติงานที่เอ่อตรงเขาลื้อตรงโมอายนะคะข้างล่าง
อืม ที่ผมเห็นผมเห็นในรูปเนี่ยเขามีเห็นจุดชมวิวที่สวยอยู่ข้างหลังใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านด้านนู้นเนี่ยค่ะพี่พี่เดินเดินเดินออกไปฝั่งเนี้ยค่ะนิดนิดเดียว
อ๋อที่เขาถ่าย อ๋อแล้วข้าง อ๋อ แล้วตรงนี้ไม่มีเหรอครับข้าง
ไม่มีค่ะแต่ข้างหลังก็จะเป็นพนักเอ่อบ้านบ้านพักเจ้าหน้าที่แล้วก็จะเป็นพื้นป่าหมดเลย
ป่าเลย อ๋อมีไฟไหมครับ
มีมีไฟแล้วก็พัดลมเพดาน
โอ้ มีไฟพัดลมโอ้ตรงนี้ได้นะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลย นะฮะละ มาถึงแล้วนะครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่า มาถึง เหลือ น้าชูของผม ก็
เก่ง
กับพี่เก่งพี่เก่งเนี่ยเมื่อกี้พี่ป๊อปบอกปัญหาเรื่อง
Yes
เกียร์
ดอกจาน
แม่ง โซ่โซ่ โซ่ไม่ลงจานเล็กแล้วตอนนี้ไม่สามารถลงได้นะมันจะเกิดปัญหาหนักเลยนะในการขึ้นเขาเนี่ยส่วนน้าชูเนี่ย ก็
เดี๋ยวพาเลท
เดินพาเหรด
เดินสวน
เดี๋ยวจะไปให้กำลังใจหน่อยว่าเอออยู่ตรงนี้นะแกเห็นตรงนี้เออถึงแล้วจะได้รู้ว่ามันถึงตรงนี้นี่เองก็มีกำลังใจ เดินไปให้กำลังใจเพื่อนหน่อย ระวังรถหลังพี่เก่งโซ่โซ่พี่เก่งโซ่ตาย พี่เก่งโซ่โซ่ครับ เดี๋ยวไปถึงนู่นยกจักรยานข้ามเลยนะ นะผมก็ทำสำเร็จ <laughs> ผมก็รอดตัวไปแม่ไม่ว่าแล้วก่อนมาจากบ้านแม่บอกดูแลน้าด้วยนะ แม่ก็ไลน์มาตลอดเลยนะเป็นยังไงนะเป็นยังไง น้าปลอดภัยตอนนี้พี่เก่งเนี่ยโอ้โหเขาเขาเขายกจักรยานนะข้ามเกาะกลางนะแกไม่ยอมนะยกนะแกไป นู่นเลยกลับรถตรงยูเทิร์นน่ะแกรักษากฎจราจรมากเลยคนนี้ <laughs> โอ้ไม่ยอมไม่ยอมยกด้วยกลัวกลัวผิดกฎจราจร จะไปต่อโอ้โหแรงไม่หยุดเอาเอาเอา
แล้วเราถึงเป้าหมายแล้วผู้พิชิต
ผู้พิชิตผู้พิชิตนะ ขอโทษนะ อันนี้อันนี้ฝนหรืออะไรนะพี่ฝนหรือเปล่าเนี่ย ไปอาบน้ำมาเลย
อาบน้ำมาชุ่มถึงตูดเลยเนี่ย
โอ้โห นี่ขนาดไม่ใช่หน้าร้อนนะ
โอ้ขนาดฝนตกเลยเนี่ย ถ้ามาหน้าร้อนที่ตายเนี่ย
อ่ะนี่ก็นั่งสังสรรค์นั่งคุยกันก่อนแล้วก็กินอาหารเย็นกันก่อน
เราจะแซง มันเป็นจังหวะเออมัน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 เป็นแบบระหว่างว่าลอกขาอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ
ทำอะไรกันครับเป็นไงวันนี้ขึ้นมาบอกบรรยากาศก่อนบอกความรู้สึกก่อนอ่ะ
ความรู้สึกเหรอ จะเอาแบบไหนวิวข้างทางหรือว่าความทรมานบันเทิง
มันมันครบ
ครบรถ
ครบรถ
ไม่ว่าฝนตก
อ่า
ไต่เขา อืม
เราผ่านเชียงรายมาแล้วไอ้เขาอย่างนี้เป็นไงขำๆพอได้
อืมพอได้
พี่เก่งเป็นไงต้องมีการนี่ครั้งแรกเลยมาที่ปั่นขึ้นเขายาวๆแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ฝึกประสบการณ์ไว้ก่อน
ครับ
เฮ้ยเขาใหญ่ก็เคยผ่านมาแล้วสบาย
แต่แต่พี่ป๊อกนี่ไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่าแกผ่านร้อยเอ็ดเจ็ดน้ำมาแล้วไอ้นี้แบบว่า ขนมอ่ะขนม
ขึ้นมาจานยังเหลืออีกสองใบอ่ะ
อ่าเหลือสองใบก็เก็บไว้ไงแกเก็บไว้ทอดไข่ใบหนึ่ง <laughs> จาน เออแกใช้มือหมดเราใช่ไหมนะชูเป็นไงบ้างประสบการณ์
วันนี้ก็ปั่นด้วยจูงด้วยครับจูงด้วยแต่ยังไงก็ต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้
อ่า นั่น แล้วแล้วเข็นอย่างไวเลยนะ
ไวถึงไว
นั่นผม
ใช่ ถ้าไม่ถ้าไม่ไวพวกทิ้งอ่ะ แล้วมันจะมืดเนี่ย
ต้องเอาตัวรอดต้องเอาตัวรอด
ตอนนี้อ่ะเจ้าที่เขาให้เรามากางในหอ